เข้าสู่ซีรีส์รีวิวคลาสต่างๆของ Tree of Savior M กันนะครับ แต่ใครบอกกันล่ะว่าผมจะรีวิวนักดาบเป็นคลาสแรก มันก็ต้องรีวิวคลาสเพลงตัวเองกันก่อน ถูกไหมครับ ไปชมกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะฮะ แล้ววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปแนะนำคลาสต่างๆ ที่มีให้เล่นกันในเกม Tree of Savior M Server ไทยนะครับ เนื่องจากตัวทางหน้าเว็บปรากฏออกมาแล้วว่าจะมีเริ่มต้นที่ 5 สายอาชีพ ดังนั้นเราก็ขอ assume ว่ามันจะมีแค่ 5 สายก่อนนะครับ เนาะ ก็ในตัว Tree of Savior M เนี่ยจุดเด่นก็คือจะมีคลาสให้เล่นมากมายอยู่แล้วตั้งแต่ในสมัย PC นะครับ ถึงมาในเวอร์ชันมือถือเนี่ยจะไม่ได้มาทั้งหมดให้เล่นก็ตามแต่ก็ พาคลาสที่หลายๆ คนจดจำว่ามันเก่งแล้วก็ น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของเกมเนาะมาให้เล่นกันนะครับ โดยคลาสเริ่มต้นเนี่ยจะมี 5 สายอาชีพด้วยกัน ก็คือจะมี Swordsman นักดาบ Wizard นักเวท Archer นักธนู Cleric พระ แล้วก็ Scout หรือว่าจอมโจรนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับคลาส Wizard หรือนักเวทก่อนนั่นเอง ซึ่งเป็นคลาสหลักของผมในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมีความรู้เกี่ยวกับเซิร์ฟกับคลาสนี้มากที่สุด แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเล่นทุกคลาสในเกมเรียบร้อยแล้ว ไปจนถึงช่วงเลเวล100 บวกๆเลย ดังนั้นพอจะบอกข้อดีข้อเสียได้ทุกคลาสในเกมนี้แน่นอนครับผม แต่อันดับแรกเพื่อให้เราทำความเข้าใจเกี่ยวกับคลาสต่างๆ มากขึ้น แวะไปดู เกี่ยวกับระบบสกิลของเกมนี้สักเล็กน้อยนะกันนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายแค่คร่าวๆให้พอเข้าใจนะ ระบบสกิลเกมนี้นั้นไม่จำเป็นต้องปลดล็อกอะไรใดๆครับผม เมื่อคุณเปลี่ยนอาชีพมานะครับ คุณจะได้ครบทุกสกิลในช่องมาใช้งานทันทีเลยนั่นเองนะฮะ สิ่งที่เราทำได้เกี่ยวกับสกิลนั้นก็คือไปที่หน้าสกิลเพื่อทำการอัปเกรดความสามารถพิเศษ หรือผมจะเรียกต่อไปนี้แทนว่า Talent นะครับ เมื่อคุณอัพ Talent สกิลของคุณจะมีเพิ่มความสามารถพิเศษต่างๆขึ้นมา อย่างเช่น damage เพิ่มขึ้น ปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ อย่างเช่น จากสกิลเดิมเนี่ยทำให้อาจจะติดสถานะเพิ่มเติม รัศมีกว้างขึ้น ไล่ซ้ำได้ 2 รอบอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งการอัปเกรด Talent นั้นจะต้องใช้หิน Tear Stone ซึ่งตรงนี้เองที่เราจะต้องไปฟาร์มหาจากดันสกิลนั่นเอง บาง Talent นั้นเราจะรู้สึกว่ามันมีกรอบสีเด่นเป็นพิเศษ ผมจะเรียก Talent พวกนี้ว่า Talent กรอบทองนะครับ Talent กรอบทองเนี่ยมักจะมาพร้อมกับความสามารถที่เปลี่ยนรูปแบบสกิลไปอย่างสิ้นเชิงจนเหมือนเป็นสกิลใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ อาจจะมีเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ตระการตาเปลี่ยนธาตุหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการโจมตี นับว่าเป็น talent สำคัญที่เราควรจะรีบอัพให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันที่คลาสแรกของ Mage กันเลยครับ ก็คือ Wizard นะครับ Wizard ทุกคนเริ่มต้นเลเวล1กันด้วยสายนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อให้คุณเปลี่ยนคลาสใหม่ที่เลเวล10 ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะทิ้งคลาสนี้ได้นะครับ Basic Class เป็นนับเป็นอีกหนึ่งสายหนึ่งของในเกมนะครับ แปลว่าถ้าเกิดคุณอัพไปจนสุดทางเนี่ย Wizard มันก็เก่งนะคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า Wizard ทำอะไรได้นะครับ Wizard เนี่ย passive จะช่วยเรื่อง mana นะครับ มีโอกาส 10%ที่เมื่อเราใช้ skill แล้วจะไม่เสีย mana เมื่อคุณอัพไปจนเต็มเนี่ยจะได้เพิ่มอีกโบนัสอีก 2%ต่อระดับความชำนาญ ความชำนาญมีสูงสุด 5 ระดับ แปลว่าถ้าอัพเต็มขั้น 5 เนี่ย เท่ากับว่ามีโอกาส 20%เลยนะครับ ที่ skill เราจะไม่ใช้ mana skill ที่ 1 ของเราครับผม Energy Bolt <coughs> ยิงกระสุน 1 นัดทำ damage ไร้ธาตุนะครับกับศัตรู และทำให้ติดสถานะ slow แล้วก็ lethargy หรือถ้าเกิดแปลภาษาไทยจะแปลว่าเฉื่อยชานะครับ ลดพลังโจมตีลง หากกดซ้ำจะเป็นคำการ combo ต่อด้วยท่า Energy Shock ครับผม หย่อนบอลพลังงานลงใส่หัวศัตรูทำ damage 240% สองท่านี้ cooldown ไวมากครับทำให้กดสลับไปสลับมาเป็น damage ช่วยเติมตอนต้นเกมได้อย่างดีเลย skill ที่ 2 ครับผม Energy Shock ทำ damage ไม่แรงมากครับ 208 แต่ผลักศัตรูรอบๆออก นั่นทำให้ช่วยแก้ปัญหา mage โดนรุมในตอนต้นเกมได้พอประมาณนะครับ แต่ในช่วงหลังเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเนี่ยอยากให้ปิด skill นี้ไว้ ไม่งั้นมันจะกระจายออกแล้วเราจะเคลียร์มันได้ช้าลงนะครับ Magic Missile เป็น skill โจมตี 1 เป้าของเราครับผม ยิงกระสุน 3 นัดใส่ 1 เป้าทำ damage 134%แต่เมื่อเราอัพกรอบทองจะมีการยิงกระจายไปหาศัตรูรอบๆ แล้วก็โฟกัสเป้าเดี่ยวเพิ่มอีก 3 นัดนะฮะ เรียกว่าแรงมากกับเป้าเดี่ยวนะครับ Energy Shield นี่คือ skill ที่ทำให้ Mage กลายเป็นตัว damage ที่ถึกกว่าตัว damage ใดๆนะครับกางโล่ป้องกันที่อยู่ได้นานมากครับผม เพิ่มค่าบล็อก 15%และเพิ่ม status ลด damage ที่ได้รับด้วย นั่นทำให้ Mage เนี่ยยืนชนกับมันได้สบายมากๆ แทบจะเรียกว่าแท้งดีๆเลย ถ้าเกิดคุณทำของได้ดีพอนะครับ ดังนั้นเวลาที่คุณอยากสะสม status จากเฟอร์นิเจอร์หรือว่าแฟชั่นนะครับ มองหาบล็อกได้เลยเพราะว่า Mage ได้โบนัสบล็อกจากตรงนี้แล้ว การ stack block จะช่วยให้เราลด damage ที่ได้รับเนี่ยแล้วยืนสบายขึ้นเยอะเลยครับผม จะมี combo ต่อก็คือ Energy Supernova เมื่อเราโดนโจมตีในขณะที่มีโล่ป้องกันถึงประมาณหนึ่ง เราสามารถระเบิดโล่ออกทำ damage ได้ รอบตัว 460%ใช้ได้ค่อนข้างบ่อย แต่ skill นี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีร่ายโล่ไว้อยู่เท่านั้นนะครับ และ skill สุดท้ายของเราครับผม Earthquake นะฮะที่จะเป็นการยกทำแผ่นดินไหวดึงให้ศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศทำ damage นะครับ และจะลด cooldown ตัวเองถ้าศัตรูติดสถานะเฉื่อยชา ซึ่ง combo กับ skill 1พอดีเลยครับผม skill 1เนี่ยทำให้ศัตรูติดเฉื่อยชา แล้วเรายกซ้ำเนี่ยจะเป็นการลด cooldown จาก 10 วิเนี่ยลดไปเหลือ 7 วิลด 3 วินะครับ แต่ถ้าเกิดเรายกโดนศัตรูเกิน 5 เป้าขึ้นไปเนี่ยลด cooldown อีกครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยถ้ายก 5 เป้าแล้วไม่ติดเฉยชาด้วย cooldown แค่2วิเองครับผม ยกรัวๆ โดนไปเนี่ยใน PVP แทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เป็น skill ที่ป่วนมากๆใน PVP ครับ เอาล่ะ ไปดูกันที่สายที่ 2 เลยครับผม Elementalist จอมเวทสี่ธาตุนี่คือสายที่ damage แรงที่สุดในเกม เหตุผลก็คือ skill cooldown สั้นมาก สแปมได้ไม่หยุด และแน่นอนครับ คุณก็จะนึกถึงปัญหาที่ตามมาได้เลย นี่คือสายที่กิน mana มากที่สุดในเกมเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันครับมี skill อะไรบ้าง skill 1 Fireball ครับผม ยิงลูกไฟทำ damage หมู่นะครับ เข้าใจง่ายกดได้ 2 รอบ เรียกว่า bomb มันหมู่เหมือน mage ไฟเลย skill 2ครับผม หยิบบอลน้ำแข็งมาจาก mage น้ำแข็งทำ damage ลอยไปด้านหน้าเอื่อยๆ พร้อมกับโอกาสแช่แข็งศัตรู เนื่องจากบอลน้ำแข็งจะทำ damage ต่อเนื่องตราบเท่าที่ศัตรูแตะบอลน้ำแข็งแปลว่าบอสตัวใหญ่ๆเนี่ยโดนท่านี้ไปเนี่ยโดนฮิตรัวๆเลยครับผมแรงนะ กดได้ 2 รอบด้วยนะครับ skill ที่ 3 ครับผมปล่อยไฟฟ้าช็อตทำ damage ค่อนข้างแรงแล้วชิ่งต่อศัตรูสูงสุด 3 เป้าหมาย ใช้ง่ายครับ แล้วก็เพียงพอกับการปิดมอนรอบตัว skill ที่ 4 ครับผมเป็นการเสกพายุทรายขึ้นมาทำ damage ต่อเนื่อง หลังๆเนี่ยจะเพิ่มความสามารถในการดีดศัตรูลอยเล็กน้อยทำให้เสียจังหวะนะครับเรียกว่าใช้ได้ทุกที่เลยทั้งลงดันและ PVP และ skill สุดท้ายครับผม Laser Burst ที่จะเป็นการยิงเลเซอร์ไปด้านหน้าอย่างต่อเนื่องทำ damage พร้อมกับการันตีชนะท่าศัตรูแน่นอนนะฮะท่านี้เนี่ยสามารถยิงได้นานมาก แต่เนื่องจากทำให้ตัวเรายืนนิ่งอยู่กับที่เนี่ยทำให้เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียที่หลายคนไม่ค่อยชอบใช้ท่านี้นะครับ แต่ถ้าเกิดหาจังหวะยิงฟรีได้เนี่ยเจ็บมากเลย และนี่คือ ulti ที่แท้จริงของเราครับผม เมื่อเราใช้ skill 4 skill แรกวนติดต่อกันครบ 10 skill โดยไม่ซ้ำกันนะครับ เราจะปลดล็อกท่านี้มา Elemental Strike ครับผม พายุสี่ธาตุที่ทำ damage โคตรแรงเลยครับ 460% 20 ครั้ง 9,000 กว่า ถึง cooldown จะนานมหาศาลและเงื่อนไขสุดยากที่ต้อง 10 skill ไม่ซ้ำกัน แต่ถ้าคุณทำได้นี่คือ skill ที่แรงที่สุดในเกม และเป็นเหตุผลที่ทำให้อาชีพนี้ทำ damage top ตารางของเกมนี้เลยนะครับ ยิ่งคุณใช้ skill นี้ได้นานเท่าไหร่ ได้บ่อยเท่าไหร่ ยิ่งการันตีว่าคุณ damage จะชนะทุกคนเลยครับ นี่คือท่าที่แรงที่สุดในเกมกับพายุสี่ธาตุโคตรอลังการ แล้วดูการอัปเกรดครับผมยาวเป็นหางว่าวยิ่ง Ele คุณแรงเยอะครับท่านี้จะยิ่งอลังการมากขึ้นเรื่อยๆ ผมบอกเลย คนที่เล่น mage จะฟินกับสายนี้สุดๆ แต่ก็เหมือนกับท่าเลเซอร์ครับผมขาตายครับ ดังนั้นร่ายไม่ดีโดนสวนตายนะครับ บอกก่อน <laughs> สายที่ 2 ครับผม Pyromancer mage ไฟครับ อันนี้เราสละการโจมตีเวทมนต์ทุกธาตุเหลือไว้แต่ธาตุไฟล้วนๆ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับผม เราสามารถโจมตีออกไปเป็นธาตุอื่นได้ โดยการเปลี่ยนธาตุที่ตัวอาวุธแทน ดังนั้นต่อให้ skill เรามีแต่ธาตุไฟก็ไม่ได้หมายความว่าเราตีได้แต่ธาตุดินไม่ใช่นะครับ เราเปลี่ยนธาตุได้นะครับ skill 1 Fireball เหมือนกับของเอเลครับผม skill 2 Flame Ground อันนี้จะเป็นการวางพื้นไฟทำ damage ต่อเนื่องค่อนข้างแรงใช้ได้กดได้ 2 ทีนะฮะ skill 3ครับผม Hellblade ท่านี้จะเป็นการโยนลูกไฟ random ออกไปรอบๆตัวเรา ยิ่งแรงเยอะมันจะยิ่งโยนแบบต่อเนื่อง ดังนั้นสไตล์การเล่น mage ไฟก็คือการเอาตัวเองวิ่งไปคลุกวงในกลางดงศัตรูเลย แล้วก็ให้ลูกไฟมันป๊อปออกมาเหมือนป๊อปคอร์นรอบๆ แล้วมันก็จะระเบิดตัวแตกไปเองนะครับ เนื่องจาก mage ไฟมี passive ที่ว่าหากศัตรูโดน damage ธาตุไฟแล้วตาย มันจะระเบิดตัวเองทำ damage ครับผม ซึ่งตัว damage ตรงนี้เป็น damage ไฟด้วย แปลว่าถ้ามันระเบิดแล้วไปโดนมอนข้างๆตายเหมือนกัน มันจะระเบิดต่อกันเป็นลูกโซ่ นั่นทำให้ mage เป็นคลาส mage ไฟเนี่ยเป็นคลาสที่เคลียร์ dungeon ได้ไวที่สุดในเกม ผู้เล่นที่เล่นคลาสนี้เนี่ยจะนิยมวิ่งลากมอนทั้งดันมารวมกองจุดเดียว แล้วตีมอนให้ตายหนึ่งตัวครับ พอมันเกิดระเบิดปุ๊บมันจะระเบิดกระจายกระจายมอนตัวหนึ่งกลายเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เหมือนนิวเคลียร์คุณ แล้วมอนก็จะหายหมดจอเลย ระวังเกมกระตุกหรือเกมหลุดนะครับ บอกก่อนภาพมันอลังการมาก skill 3มีอีก combo หนึ่งครับ ก็คือดีดนิ้วทำ damage รอบตัว ถ้าศัตรูติดไฟไหม้จะแรงขึ้นเป็นพิเศษและ stun ด้วยนะครับ skill 4 Meteor อันนี้เป็นท่า damage หากินของเราในการตีบอส เนื่องจาก mage ไฟจะเป็นท่า damage ต่อเนื่องเป็นหลักไม่ค่อยมีท่าตีบอส นี่จึงเป็นท่าตีบอสของเราครับผม เป็นการโยนอุกกาบาตออกมาตกลงมารอบตัวแบบสุ่ม แต่ละลูกทำ damage แรงมากครับผม 588%ข้อเสียก็คือบังคับเรายืนกดค้างท่านี้ประมาณ 2-3 วินาที เพราะว่าการที่จะเรียกอุกกาบาตลงมาต่อเนื่องเราต้องกดท่านี้ค้างนะครับ ถ้าบอสโดนสัก4ลูก5ลูกเนี่ยเจ็บนะฮะ นี่คือท่าตีบอสของเราครับผม กับมีอีกรูปแบบหนึ่งคือถ้าเกิดเราอัพ mage ไฟไปจนถึง rank 6เนี่ย rank สุดท้ายเนี่ยจะมีเปลี่ยนรูปแบบ skill เป็นโยน Meteor ลูกเดียวตุ้มลงมาเลยครับ 754%อันนี้จะเหมาะกับการ burst ใน PVP ครับผมก็คือเจอหน้าการโยนใส่เลยนะฮะอาจจะมีศพนะครับ ส่วน skill ที่ 5 ครับ อันนี้คือ prominence นะครับ เป็นอีกท่าหนึ่งที่จะเป็นการสุ่มโยนลูกไฟออกไปรอบตัว เรียกว่า random แข่งกับ skill 3เลยครับ ถ้า random โดนมอนรอบตัวเนี่ยมันจะหายไวมาก และอันนี้คือร่างไฟครับผมทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้ทุก skill สะสมต่อเนื่อง จะเป็นการ buff ให้ตัวเราแรงขึ้นมากเลยครับ 100% buff มหาศาลเลย แต่อยู่แค่ 20 วิ เรียกว่าเป็น God Mode ของเราชั่วขณะนั่นเอง Mage น้ำแข็งครับผม ก็จะจุดเด่นคล้ายๆกับคลาสอื่น ของเหมือนเกมอื่นเลยนะ คือเกมไหนก็ตามมี mage น้ำแข็งเนี่ย skill ธาตุน้ำแข็งจะโดดเด่นทางด้านการแช่แข็งหยุดศัตรูนะครับทำให้ไม่สามารถเล่นได้ตามอำเภอใจเท่าไหร่ ในเกมนี้บอสติด freeze ได้ แต่จะมี delay 30 วินาทีก็คือหลังบอสติด freeze ไปแล้วเนี่ย มันจะติดภูมิต้านทานและไม่สามารถติด freeze รัวๆได้ แต่กับคนครับผมอาจจะโดน freeze จนไม่ได้เล่นได้เลยนั่นเอง นั่นทำให้ mage น้ำแข็งกลายเป็น mage ที่เก่งที่สุดในด้าน PVP นะครับ passive ของ mage คือเมื่อตัวเองโดนตีตายเนี่ย จะหุ้มตัวเองในน้ำแข็งแล้วคืนชีพกลับมาด้วยเลือดครึ่งหลอดเหมือนมี 2 ชีวิตเลยนั่นเองทำให้ mage class นี้ยิ่งตายยากเข้าไปใหญ่เลยครับ skill 1 combo นั้นใช้งานง่ายมากครับผม skill นี้เป็นการยิง 1 เป้าพร้อมการันตีแช่แข็งทันทีเหมาะกับการเปิด combo อย่างรวดเร็ว ท่านี้ครับโปรยน้ำแข็งลงมาที่ตัวศัตรูเป็นฝนน้ำแข็งทำ damage ต่อเนื่องนะครับใช้ง่ายมากๆ skill 2เป็นบอลน้ำแข็งเหมือนกับของเอเลเลย skill 3ครับผม Ice Spike เสกหอกน้ำแข็งทิ่มจากพื้นไปด้านหน้าทำ damage พร้อมแช่แข็งศัตรู ต่อให้แช่แข็งไม่ติดก็จะติด slow นะครับเรียกว่าเบรกศัตรูได้ดีมากๆ skill 4ครับ Frost Pillar เสกเสาหิมะทำ damage รอบๆต่อเนื่องท่านี้เป็นอีกหนึ่งท่าที่ทำ damage หมู่ได้ดีจัดๆเลย และ skill สุดท้ายครับผม Snow Rolling ปั้นก้อนน้ำแข็งแล้วก็เดินไปเหยียบศัตรูให้มากลิ้งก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 ิ้งอยู่ตรงนั้น ค่อนข้างช้าแต่ว่าทำ damage ได้ดีนะครับ skill ของ Mage ใน Tree of Savior Mobile เซิร์ฟไทยน่าจะมาถึงแค่นี้ แต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์อื่นนะครับ มันจะมีคลาสพัฒนามาเพิ่มอีก 2 สาย นั่นก็คือ Linker นะครับ จอมเวทสายโซ่ แล้วก็ c a l a n o s นะครับ จอมเวทไฟฟ้านั่นเอง Linker เนี่ย skill จะโดดเด่นทางด้านการ support และปั่นป่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโยงใส่โซ่ให้ศัตรูรวมกันโดน damage ช็อตต่อเนื่อง หรือโยงตัวเองเข้ากับเพื่อนร่วมทีมรับ damage กันคนละครึ่ง หรือจับรวบศัตรูมากองอยู่ที่เดียวด้วยสายโซ่ หรือเชื่อมตัวเองเข้ากับศัตรูทำให้ศัตรูโดนดูดพลังมาให้เราตีดูดเลือดอะไรแบบนี้นะครับ คือ skill ของตัวมันเองไม่ค่อยมี damage เยอะเท่าไหร่ แต่ไปในเชิง support และปั่นป่วนมากกว่านะครับ ส่วนกลับกันเลย Mage ไฟฟ้า damage แรงๆ เน้นๆ ต่อเนื่องเลยนะครับ จึงเป็นคลาสที่ต้องเปลี่ยนได้ตอนเลเวลสูงเท่านั้นก็คือ 130 ถึงเปลี่ยนได้ ซึ่งผมคาดว่าน่าจะยังไม่มาใน patch แรกของเซิร์ฟไทย แต่ว่าอนาคตเนี่ยมาแน่นอนนะครับ skill จะเป็นการทำ damage แบบรุนแรงมากๆ แล้วก็ cooldown สั้นมาก อย่างหอกไฟฟ้าเนี่ยครับ cooldown 8 วิ1,393%แถมชิงได้ 5 เป้า อ่ะ อันนี้บอลไฟฟ้าครับ อัปเกรดจากบอลน้ำแข็ง <laughs> damage แรงแบบคนละเลเวลกันเลย หรืออย่างพายุฟ้าผ่าครับผมที่ผ่า 12 ครั้งต่อเนื่องครั้งละ 354%ทำให้ Mage มี skill วงกว้างอีกท่าหนึ่งในการ PVP หรือในการฟาร์มมอน นี่ครับ เป็นการแนะนำ skill ทั้งหมดของสายเวทนะฮะ เรียกว่าหลายๆ คนก็น่าจะเดาได้ในหัวแล้วถูกไหมครับว่า ในสถานการณ์ไหนเราควรเล่นคลาสไหน อย่าลืมนะครับ เกมนี้สายอาชีพสลับเปลี่ยนได้อย่างอิสระ แปลว่า สมมุติว่าตอนนี้ผมเป็น Basic Mage นะครับ ถ้าผมไม่ได้อยู่ในการต่อสู้เนี่ยสมมุติผมวิ่งไปที่เสาแบบนี้นะครับ สมมติว่าผมไม่ได้อยู่ในการต่อสู้แบบนี้นะครับ แบบยืนก่อนเริ่มดันนะฮะ เราสามารถกดที่ปุ่มตรงนี้ในหน้าจอครับ เพื่อทำการสลับคลาสได้ทันที อ่ะหรือกดที่ตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ย ปุ่มสีฟ้าตรงนี้ครับทำการสลับคลาสเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็จะเป็น Basic Mage แล้วนะครับ เนี่ย อันนี้คือเซต skill ของ Basic Mage แล้วถ้าเกิดผมอยากเปลี่ยนคลาสอีกแบบเปลี่ยนเป็นเอเลมาตีบอสอย่างเงี้ยอ่ะกดหนึ่งทีจึ๊กนี่เรียบร้อยสลับคลาสเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือถ้าเกิดผมว่าโอเคเคลียร์ดันรายวันหมดแล้วจะเริ่มไปลง PVP ผมสลับไป mage น้ำแข็งชึบนี่เปลี่ยนได้แล้ว นะครับ เรียกว่าสลับได้อิสระตามการใช้งานตามหน้างานเลยนะครับไม่ต้องเลือก main หนึ่งคลาสนะฮะ แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือระบบ Up Talent เนี่ยนะครับ การเติบโตของ Talent แต่ละสายแยกกันนั่นแปลว่าคุณอยากเล่นคลาสไหนให้มันเก่งคุณก็ต้องเทหิน skill ไปลงสายนั้นก่อน นั่นทำให้ช่วงวันแรกๆหรือสัปดาห์แรกๆของเกมเนี่ยคุณอาจจะเล่นให้ไปสุดได้แค่สายเดียวนะครับแต่พอถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยสักสัปดาห์ที่2หรือ3เนี่ยคุณจะพอมีเวลาฟาร์มหิน skill มากขึ้น และเก็บสายอื่นๆได้ครบนะครับ เนื่องจากหิน skill เกมนี้นั้นเป็นการฟาร์มแปลว่าไม่นานคุณก็ฟาร์มจนเก็บครบได้ทุกสายเองนั่นแหละครับเนี่ยฮะเต็มทุกอย่างเลยครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับฟาร์มได้นะฮะหิน skill เกมนี้ไม่ต้องกลัวบิวระเบิดครับใครที่เคยเล่นมาจาก PC ในภาคมือถือไม่มีบิวบึ้มแน่นอน ก็เป็นการจบการรีวิวสำหรับสายเวทนะครับ Wizard เนาะหวังว่าใครที่จะชอบตัว damage ที่ค่อนข้างถึกได้และอยู่เลี้ยงตัวเองดีก็จะ ชอบสายนี้นะผมเป็น main mage มาทุกเซิร์ฟเวอร์เลยดังนั้นก็ใครชอบสายนี้ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกับผมได้นะครับยินดีแชร์ข้อมูลให้และย้ำอีกครั้งก่อนจะจากไปกับคลิปนี้นะครับว่าเล่น mage เปิดภูตสัตว์เลี้ยงเป็นหลักอย่า เน้นผู้ช่วยนะครับคือถ้าเกิดคุณเห็นภูตสัตว์เลี้ยง limit เนี่ยเก็บทุกตัวไม่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งก็ตามแต่เพราะว่าถ้าวันใดที่เราต้องใช้แล้วไม่มี mage จะเดือดร้อนกว่าคนอื่นนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า